เริ่มยังไงเหรอ การเข้ามาขายของออนไลน์ ชื่อธนวัฒน์ทัพจีนนะฮะ อายุ สามสิบแปด ปี ปัจจุบันก็ทำอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย แล้วก็มีร้านทาโกยากิกิจการของครอบครัวนะฮะ แล้วปัจจุบันก็มีรายได้เสริมตรงยูพิคนะฮะ เริ่มรู้จักยูพิคก็เห็นนายกสุชาติโพสต์เฟซบุ๊กอยู่ระยะหนึ่งเริ่มสนใจเลยทักไปถามแกว่ามันเป็นยังไงแกก็เลยแนะนำช่วงโปรโมชั่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็เลยซื้อแมสเนี่ย ซื้อแมสนี่มาใช้ก็เลยได้รหัสมา ลองโพสต์เล่นๆไปรองเท้าสามคู่ได้กีโต้คู่หนึ่งได้ค่าคอมมาห้าบาทมีแรงฮึกเหิมนะก็เลยโพสต์ใหม่ไป